ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
แซบไปแล้วครับ หลังจากแซบไปเรียบร้อย ในช่วงที่แล้ว เอาละช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของพวกเขากันว่า พวกเขาได้มีความสามารถหลากหลายด้านขนาดไหนนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อกี้ หายเผ็ดหรือยัง
팬 여러분들 때문에 더 더운 것 같아요. 팬 여러분 열기 때문 에.
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ร้อนเพราะความรักของแฟนคลับทุกคน
โอ้โห โอ้ย โอเค เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะให้ EXO แสดงความสามารถกันนะฮะ ซึ่งเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ จะร้องจะเต้นหรือว่าจะอะไรก่อนดี
네, 그럼 노래부터 시작하도록 하죠.
ขอเริ่มกับร้องเพลงเลยค่ะ
그러면
เอาร้องเพลงเลยใช่ไหมฮะ อย่างนั้นเราขอฟังเฉินแล้วกัน
What is Love의 한 구절로
เดี๋ยวขอร้องสั้นๆนะคะ เพลงชื่อว่า What is Love ค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
쏨땀이 너무 매워서.
กินส้มตำเผ็ดไปค่ะ
เขาบอกว่า ปูสองคอหรือเปล่า
从今以后，为你付出，为你心痛，为你等待，我绝不离开，只想给你我一生的爱。
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห เอ้าขอเสียงดังด้วยครับ
박수 부탁드릴게요.
เดี๋ยววันนี้แบ็คยอนจะมีเพลงพิเศษมามอบให้กับพวกเราด้วย
특별한 노래를 준비했다고 들었어요, 백현 씨.
จะมีเพลงพิเศษมามอบให้
เพิ่งรู้จักเพลงไทยครับเบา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 마세요라고.
รู้จักเบาๆไหมคะ
아시는 분들은 따라 불러주세요. 네, 조금 짧아요.
ถ้ารู้จักก็ช่วยร้องกันนะคะ
ใจหนึ่งใจ จากต้องการอะไรให้มันมา ให้มัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย 내가ได้ยินมาจากไหนฮะ또 태국에 온다고 하니까 태국 노래는 기본적으로 알아야 된다는 게 그 가수의 상식이잖아요. 네.
네.
가는 나라의 노래 정도는 알아야 가 수다라고 생각해서
네. 네.
태국 노래를 미리 듣고 연습해갖고 왔어요.
네. ก็คือได้ยินว่าเราจะมาเยี่ยมเมืองไทยเขาก็เลย เอ๊ะทำไมเราไม่รู้จักเพลงไทยเลย เรามาลองหาดูกัน แล้วลองหาดูแล้วได้เพลงนี้ แล้วก็ลองฝึกเพราะว่าเราเป็นนักร้องเกาหลี แล้วก็มาเมืองไทยเราควรร้องเพลงไทยบ้าง
ร้องเพลงไทยพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ ร้องเพราะแล้วก็เหมือนมากครับ
너무 잘하셨고 되게 비슷하게 부르셨어요, 그분이 랑.
아,
ได้ยินพลังเสียงมาแล้วครับคราวนี้อยากจะดูสเต็ปการเต้นมากได้ไหมฮะ
우리가 이제 노래는 들었으니까 춤을 조금 보고 싶어요.
เขาบอกว่ามีฉายาว่า Dancing Machine นี่คนไหนครับคนไหนครับ
우리 EXO 분들 중에 댄싱 머신이 계 신다고 들었는데
아,
오늘 무대를 위해 제가 레이 형과 그리고 카이 그리고 크리스 형 그리고 찬열이 형과 함께
ไม่ใช่
투문을 준비했습니다.
แค่คุณไคนะคะ คุณคาย คุณคริส
야 영 야 영
คุณเล แล้วก็คุณชันยอเนี่ยค่ะ เตรียมเพลง Two Moons มาให้ดูค่ะ
สวัสดีครับ Hey, how you guys feeling tonight? Everybody make some noise! Everybody say EXO! EXO! Say EXO! Hey, hey, hey. Everybody now be home. It's going down, yeah, tonight is what you waiting for. Roll like a buffalo, folks are ready now. I hope you notice it, 'cause it's the cool to the soul. 새로운 내 세상 어디 만나 내가 아닐 거야 겉보기. 똑같아 보이지만 뻔한 것도 기대하지 마. 이리저리 이리저리 철저히 이내. Welcome to the night. That's right. Selected VIP with a hippie, my flow in the art. Now on the rock, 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 you just gotta keep your secret
โอ้ โอ้โห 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 บอกว่า เต้นเก่งมากครับเก่งมาก
너무 춤을 잘 추세요, 두 분 다.
เชื่อแล้วว่าฉายา Dancing Machine นี่เชื่อแล้วตอนนี้ดูร้องไปแล้วครับร้องไปแล้วเต้นไปแล้วแล้วก็ เราจะมีอะไรมาโชว์ไหมครับ
지금 우리가 노래도 들었고 춤도 봤어요. 특별한 게 또 있다고 들었는 데
ความสามารถอื่นๆอะไรฮะอ๋อนี่เลย
还有其他的才艺吗？还有其他才艺吗？
รู้ว่ามีศิลปะการป้องกันตัวเนี่ยจะมาโชว์นะฮะนี่คืออะไรครับคืออะไรฮะ
武术ค่ะ
บูซูเอ้า ถามว่าพี่ฮะเจ็บไหมครับปั้งไหมฮะ
不疼，
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บ
我为了粉丝们值得。
เพราะว่าเนื่องจากแรงเชียร์แรงใจจากแฟนไม่มีความเจ็บแม้แต่นิดเดียว
ไปเรียนบูซูมาจากไหนครับ
在山东青岛。
มาเรียนมาจากชิงเต่าค่ะจากประเทศจีน
ผมอยากเรียน มวยไทยครับ
เขาอยากเรียนมวยไทย
เมื่อกี้บอกว่าอยากเรียนมวยไทยใช่ไหมเอางี้ฮะถ้าอยากเรียนมวยไทยนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมีสุดยอดครับซึ่งเป็นอัจฉริยะนะฮะทางด้านมวยไทยครับ สมรักคำสิงห์ครับ โอ้
哦，
เฮ้ย
哦，哦，
ส่วนด้านหลังนี่เริ่มมีการอยากออกอาวุธกันเองแล้วนะฮะ